การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เคยจัดแสดงครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดแสดงเป็นประจำทุกปี มาจนถึงปีนี้เข้าสู่ปีที่ แปด ก็มีเสียงเรียกร้องให้มีการจัดแสดงโขนชุด ศึกอินทรชิตตอนพรหมมาศขึ้นอีกครั้ง โดยมาปรับปรุงและจัดการแสดงขึ้นใหม่ ตามรูปแบบโขนพระราชทานไว้อย่างครบถ้วนค่ะ นอกเหนือจากฉากและแสงสีเสียงที่มีความอลังการแล้ว ปีนี้ยังได้มีการคัดเลือกเยาวชนให้เข้ามาแสดงเป็นตัวเอก เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์จำนวน ยี่สิบหก คน จากผู้สมัครกว่า แปดร้อย คนทั่วประเทศ
การที่เราจะได้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก คนเนี่ยต้องฝ่าด่านอะไรมาบ้างคะ
ต้องฝึกฝนอย่างแรกต้องฝึกฝนบ่อยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมาออดิชั่นครั้งแรก ก็จะเป็นพวกพื้นฐานก่อน
ค่ะ
แล้วพอรอบสองก็ติดเข้าไปใน ยี่สิบหก คน แล้วพอรอบสองนี่จะยากหน่อย
ค่ะ
ก็จะฝึกพวกแบบการใช้บทที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ตีท่าตามคำร้อง
ใช่
อันนี้ทำได้ไหมคะ ถ้าอย่างเช่น มีอารมณ์แล้วก็ให้ทำท่าตามอารมณ์นั้น
ใช่
อ่ะสมมุติว่าดีใจมาก
ดีใจลิงก็จะแบบ
ดีลองลองคะทำไงคะ
หัวเราะ
หัวเราะ
ใช่ครับ
เสียใจมาก
เสียใจ
เสียใจมาก <laughs> ต้องมีแบบ <laughs> อย่างนี้ด้วยเหรอ
น้ำตา
เช็ดน้ำตา แต่จริงๆคือใส่หัวต้องใส่หัวใช่ไหมคะ
ใส่ ครับผม
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กว่าจะผ่านด่านสุดหินของคณะกรรมการเข้ามาแสดงเป็นตัวเอกในครั้งนี้
อ๋อ อ๋อโอ้โหแค่นี้
แต่ว่าเกณฑ์คืออะไรเกณฑ์ก็คือว่าดูหนึ่งรูปร่างหน้าตา
ค่ะ
ของคนที่เหมาะสมกับบทนั้นนั้นสองทักษะการรำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราต้องรำในทักษะของตัวเอก
ค่ะ
เวลาครูเรียกจะมีโจทย์ให้ว่าเฟิร์นฝึกหัดอะไรมาบ้างเช่นรำตีบท
ค่ะ
รำเพลงหน้าพาทย์ตามกระบวนที่เรียนมาแล้วมันก็จะเห็นได้ว่าใครมีทักษะใครมีลีลาใครมีความงามของแต่ละคนและ character ที่เหมาะสมกับตัวละครนั้นๆด้วย
ค่ะ อืม
ในขณะที่วัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามามีบทบาทในสังคมไทยมากขึ้น ศิลปวัฒนธรรมไทยที่กำลังจะถูกลืมเลือน ยังมีน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ที่เป็นความภาคภูมิใจของบรรพบุรุษไทย เพชรเม็ดงามที่จะมาสืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาติให้ชาวโลกได้รับรู้ วรรณสาสมัครสรุต
โอ้
รายงาน
ใฝ่ฝันในอนาคตจะทำอะไรคะ?